FORD RANGER คันนี้เข้ามาด้วยอาการตัว รถมีกลิ่นเหม็นนะครับ ก็คือหนูเข้ามากัดสายไฟแล้วก็มาทำรัง แล้วก็เข้าไปที่ตัว ช่องลมนอกนะครับทำให้มีกลิ่นหล่นไปที่ตัวกรองแอร์แล้วก็ตู้แอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องรูลมนอกนะครับ เราก็เสนอแนะนำให้ลูกค้าอุดตัวช่องลมนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นอุดนะครับของตัว Ford แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้อุด เพื่อไม่ให้ หนูเข้ามาทำรังนะครับ ก็คือหนูจะไม่สามารถเข้าไปในตัวช่องลมแอร์ได้แล้วนะครับ และเรื่องภายนอกในห้องเครื่องก็ค่อยไปหาวิธีแก้ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตัว ช่องกรองแอร์ภายในรถนะครับ เวลาอุด ก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยนะครับ ก็คือหนูจะไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะปกติมันจะเป็นบานพับปิดเปิดนะครับสำหรับลมนอก หนูก็จะเข้ามาได้นะครับ และเวลาปิดเปิดบานพับลมนอกก็ทำให้ตัว ฉี่หนูหรือรังหนูที่มาทำนะครับหล่นมาใส่ตัวกรองแอร์จนถึงพัดลมนะครับทำให้มีกลิ่นเหม็น นี่เราก็ทำการถอดล้างนะครับ แช่น้ำยาแล้วก็ตากแดดให้ลูกค้าจนกลิ่นหายนะครับ เราก็อุดให้ลูกค้าตามรูปเลยนะครับ แล้วก็สายไฟที่หนูกัดเราก็บัดกรีเชื่อมแล้วก็เก็บสายไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนกรองแอร์นะครับสำหรับใครที่หนูเข้ารถนะครับ หรือมีกลิ่นเข้ารถ แนะนำให้อุดตัวช่องลมนอกรถนะครับ ซึ่งรูที่เป็นตะแกรงนะครับทำให้ใช้ตัวลมนอกได้ปกตินะครับ แค่ปิดกั้นไม่ให้ตัวหนูเข้ามาทำรังที่ตรงช่องว่างของตัวลมนอกได้ครับ